Yo Rise Animal ขี่แล้วก็จับพวกเขาอย่างนั้นเหรอเกมน่าสนใจนะคือเราต้องจับสัตว์มาแล้วก็เลี้ยงเอาเป็นว่าเราไปเล่นดีกว่าเกมยังไม่ปล่อยนะไอ้มาเล่นให้น้ำลายไหลก่อน ไหนพี่ไม่มีอะไรเลยใส่ขอบตาเดียวไงอันนี้พี่มีแหละ buffalo อ่ะฮะนี่กด play เนี่ย เราก็มีสัตว์ให้เลือก map savanna jungle tundra มี tundra ด้วยแล้วก็เอากับข้าวไปให้กิน feed เย่มีอะไรให้ซื้อไหมดูกันโอ้ยมีโง่ basic Robux ขึ้นแล้วเหรอเรา epic โอ้ย899 Robux มาเดี๋ยวเราลองไปขี่กันเลยไหมคุณหนู ไปมันก็คงต้องใช้ตังค์แล้วมั้งถ้าเวลาจับอะไรเงี้ย อ๋อนี่ไง ยังไง new ลิขสิทธิ์ ปิดไว้ดีกว่ายังไงแล้วโดดเหรอ
Yes.
new เฮ้ยเดี๋ยวเราอ๋อไม่เป็นไรมันเป็นหลุมไง นึกว่าข้ามไม่ได้ยังไงปุ๊บอุ้ยโดดยังไงจังหวะนี้เฮ้ย นี่ไงเปลี่ยนตัวเย่อุ้ยยังไงมันได้ปะเนี่ยได้ปะ เย่ เราก็ตามหาตัวใหม่ๆเฮ้ยเกมมันก็ slow life จัง โอ้ยไปเลยนี่ไง เปลี่ยนไปเรื่อยๆอ่ะ แล้วนี่ช้าง ช้าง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 
Yes, sir.
มันโดดไกลจังวะโอเคโอเคเอานกกระจอกเทศก่อนก็ได้โอ้เสียดายช้างอ่ะอยากได้ช้างอ่ะผมยังไม่ได้ช้างไงเดี๋ยวเราเอาตัวที่อันนี้ก่อนนะท่านผู้ชม อ๋อ โดด เฮ้ยยีราฟยีราฟยีราฟ ถึงไหมน่ะ ถึงเหอะเอ้ยถึงเดี๋ยวผมปลดล็อกยีราฟก่อนตอนนี้อันนี้น่าจะตัวแรนะครับ ทรันด้า นกกระจอกเทศ โอ้โหไงจังหวะนี้ นี่เดี๋ยวอุ้ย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 ตัวนี้ตัวนี้นี่กวางเรนเดียร์เลยอุ้ยแล้วเก็บไว้อย่างงี้อันตัวใหม่นะต้องปลดล็อกตัวใหม่ไปเรื่อยๆแต่วันนี้เชื่อใจยังเชื่อใจเหอะโอเคเชื่อใจแล้วกวางมูส ตัวนี้ยังไม่เคยได้ขอเก็บไว้ก่อน ปะยังไง ยังมีแบบว่าบงบงบักบักอยู่เฮ้ยเดี๋ยว นี่เลยตัวนี้เลย โอลัส มันลอกอย่างงี้ป่ะโอลัส โอเคโอ้ยไปไกลเกินที่ไกลเกินไกลเกิน โอ้ โอ้ นี่ไงเลี้ยงเลยอ๋อจับได้แล้วก็ได้เลี้ยงเลยฮะโอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวอ้าวเราวางไงจังหวะนี้ยีราฟวางเลยมาลายที่ได้มากวางมูที่ได้มาเย่ตอนนี้เรามีตัวอะไรเจ๋งๆมั้งเก่งที่สุดตอนนี้ ยีราฟเหรอ speed 12ไวฮะอุ๊ยระดับ epic เลยยีราฟเก่งอ่ะให้ยีราฟกินฮะ yes sir เดี๋ยวทำไมมันมี brainrot set ด้วยวะมี brainrot ให้จับไหมเนี่ยผมอยากจับ brainrot จังเลยหรือว่ามีให้แค่ซื้ออย่างเดียวเสียใจอ่ะมีให้ซื้อแค่อย่างเดียวเหรอ แง่ตังได้100คือมันจะเด้งเองใช่ไหม แล้วยาวีดนี่ให้โคตรน้อยอะไรเงี้ยท่านผู้ชมมันเพิ่มทีละ5เองอ่ะ ก็แพงนิดนึงแต่ก็ไม่แพงขนาดนั้นอ่ะระดับ rare อะไรเงี้ยบิสกิตซื้อมาหมดก็ไม่หมดฮะ เรากระทิงไปขายดีกว่านะสัตว์เริ่มแรก ขาย312ก็ได้อยู่นะเราไปขโมยสัตว์เลี้ยงได้ไหม <laughs> อ้าวออกทำไมอ่ะโอ้ Frozen Blueberry เหรอผมคิดว่าน่าจะเป็นความสามารถของนี่ปะ เนี่ยโอรัสเดานะเราดูความสามารถได้ใช่ไหม นี่ไงแล้ว Frozen Blueberry ได้มายังไงไม่ใช่เหรอคือเราแบบว่ามีซื้อสัตว์เลี้ยงจากตรงนี้ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราต้องปลดล็อกก่อนก็คือไปขี่มานั่นเองแล้วก็ต้องดูด้วยว่ามีในสต็อกหรือเปล่าเนี่ยวอลัสมีตัวหนึ่งLegendary กอริลลาอยากได้ rainbow ระดับ rainbow เลยนะก็เราต้องป้อนอาหารให้เรื่อยๆนะฮะไม่งั้นเวลไม่เพิ่มแล้วก็ตังก็ไม่ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเอายีราฟไปนี่นะครับผมนี่ speed บอกเลยเอ้ยยีราฟ speed น้อยเหรอ zebra speed เยอะกว่าเอามูดไปเนี่ย เอาไหม เอาไว้ก่อนนะ โอเคเพราะว่าเรายังไม่เคยได้นะเก็บไว้เก็บไว้เก็บไปคอลเลกชันไว้นะครับ คือผมชนตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ย speed ยังชิวๆอยู่ตอนเนี้ยเราเพิ่ม speed ได้ไหมเพิ่ม speed โดยการอันนี้ได้ไหม โดยการเปลี่ยนตัวให้ไวอะไรเงี้ยอ่ะ อ๋อพอขี่แล้วก็จะได้แบบว่าเฮ้ยต้องกระจอกเทพ โยไปแล้ว เย้ baby ห้ามชน โอเคแต่พวกนี้ชนได้ โอ้แล้วพี่ชนอะไรไว้เนี่ยคือชนสัตว์ด้วยกันไม่ได้เหรอห้ามชนใช่ไหม เฮ้ยถึงไหมเนี่ย โอ้เย่ เฮ้ย เย่ เฮ้ย ไปข้างในเรื่อยๆครับผม ข้างในเรื่อยๆเย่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  ข้างในเรื่อยๆครับผมเพิ่ม speed ครับเพิ่ม speed เพิ่ม speed เฮ้ยโอ้เย่ yes sir ไปเลยใบสั้น ใบสั้นอะไรนะกระทิงดิ yeah อ๋อนี่คือเพิ่ม speed โดยไวขึ้นนะเฮ้ยช้างจ๋า yes sir โอ้ช้าชะมัดเลยแปนแปนเฮ้ยอ้าว เจ้านกกระจอกเทศขวิดโอ้โดเสียดายอ่ะเจ้านกกระจอกเทศขวิดเมื่อกี้จะได้ช้างอยู่แล้ว อีกนิดเดียวนะฮะเฮ้ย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 อย่าวิ่งหนีพี่อ้าวโอเค ระวังหลังระวังหน้าให้ดีแค่นั้นนะครับที่เหลือก็ไม่ต้องกังวลแล้วแต่มันเดินช้ามากเลยนะช้างช้างช้างเราเคยเห็นช้างหรือเปล่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมว่าผมได้ช้างผมจะเปลี่ยนไปอันนี้ดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยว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 มันไม่ช้าล่ะ พี่ชายพี่ชายช้าๆก่อนใจเย็นใจเย็น ไม่มีใครเร่งพี่โอเคได้ยังเนี่ยช้างเนี่ยเออสักที yes โอเค โอเค โอ้ yeah baby ถ้าเรารู้ทริคในการแบบเปลี่ยนตัวไปมาอะไรเงี้ย นี่ไง แต่เกมมันอยู่ตรงนี้แหละน้อง คล้ายๆกับเกมมือถือเกมหนึ่งเลยเนาะ ไป let's go แล้วเราได้ตังค์เรื่อยๆด้วยไงตอนนี้มันไม่มีพยศเพิ่มความเร็วอะไรเงี้ยแล้วก็ตอกแทกจ๋า คือผมว่าไปถึงไหม ไปถึงนะ ตอนนี้เรา speed แบบมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆพอเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเราจะแบบว่าดีดตัวไปข้างหน้าไวนะครับถึงไหมถึงไหมถึงแหละ yes sir โอ้ยอย่ามาเดินขวางทางพี่เลยน้องทางใครทางมันนี่แล้วกัน ผมใกล้ไปทรันด้าได้แล้วท่านผู้ชมแต่ผมกำลังคิดว่าผมจะเปลี่ยนตัวไปตัวนี้เย่ baby ขยึกขยึกนี่เนี่ยคนดูถึงปะ เย่ โอเคถึง ตอนนี้โอ้ย มันไวจังวะคนดูอยากได้เพนกวินอ่ะผมอยากขี่เพนกวินอ่ะโอ้มันไปโคตรไวแล้วมาแล้วจ้าน้อง นี่ไงแล้วขี่เพนกวินไงเอ้ยท่าขี่ยังเท่เลยเฮ้ยใจเย็นพี่ผมอยากได้เพนกวินไปเลี้ยงนะฮะ ผมไม่ยอมอย่าแลกขอร้องอย่าแลกเฮ้ยจะเอาเพนกวินเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า ทำไมมันชอบอย่าตัดหน้าพี่ดิที่บ้านไม่เคยสอนเลยขับรถห้ามตัดหน้าได้ยัง เย้ได้แล้วไปแล้วจ้าเอ้ยนี่เลยวอลลัสโอ้ช้าเกินเฮ้ย เอ้ยโอ้ rainbow โอ้ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ยตัวโคตรแรงเนี่ยดีนะมันไม่พยศแถมวิ่งไวด้วยแค่ต้องระวังข้างหลังนะครับถ้าผมไปข้างหน้าและแบบไปอีกหน่อยแล้วเจอกอริลลานะท่านผู้ชมแบบครบเซตอะเห็นไหมท่านผู้ชมอ๋อสวนายังอยู่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวจะทำอะไร จะทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอเคยังรอดอยู่พอมันหมดน้ำแข็งเพนกวินเดินเลยท่านผู้ชมไม่สไลด์ละ เหนื่อยละพอละ ชีวิตอย่า <laughs> บางนี้นะโอ้โคตรนานนะท่านผู้ชมแต่ผมได้นะ 1,000 กว่าเมตรเรามาไกลด้วยแล้วตอนนี้ขอเออ อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงโอเคได้แล้วตอนนี้ เรากดยอมเลยไหม ข้างหน้ามีอะไรอีกกับทันด้าพอแล้วมั้งน่าจะพอละตอนนี้ yes sir เรามาได้พันเกือบ 1,200 เมตรเลยนะนี่นกกระจอกเทศ เพนกวินแล้วก็ตัวนี้ yes sir อุ้ยตัวเล็กน่ารักอ่ะทำอะไรได้อะ jungle อ๋อ อยู่ในหมวดหมู่ jungle อย่างนั้นเหรอพวกนี้ Shadow Step what สวนหน้านินจา แมมมอส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย phoenix บ้า พี่ชายตลกคลายเครียดเหรอ อ้าวแล้วมีอีเวนต์ไงนะผู้ชมนะ เกมนี้มีสายฟ้าแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรกับสัตว์เลี้ยงเราเปล่านะ ขายอู้1,800ขายได้แพงอยู่นะ ถ้าเราเล่น อุ้ยดำโอ้โห speed 30โคตรเวอร์ตะวันหน้ายังปลดไม่ได้นะครับปลดได้แค่ tundra เดี๋ยว jungle รอเชื่อผมปลดได้แน่ อันนี้ป่ะ นี่นี่นี่ไง นี่ไงหวัดดี Trade me rare animal I will random pet 10% chance receive Savannah เอาตัวอะไรไปแลกดีวะเฮ้ย มาลายผมติด Thunderstorm มาท่านผู้ชม โคตรเท่แล้วผมไม่เห็นก่อนหน้านี้ไง แต่มีโอกาสแค่ 10%เองนะ ที่จะได้ตัวกลับคืนมา เอากวางมูสไป เราจะได้ปะ It's not rare at all ไม่ค่อย rare เท่าไหร่นะ และ rare นี่ระดับอะไรอะพี่ <laughs> พี่บอกผมหน่อยแม่ rare นี่ระดับอะไรอุ้ยติด Thunderstorm พอติด Thunderstorm แล้วบอกได้ไหมว่าทำอะไรได้ นะมันมีบอกไหม Index ไม่มีบอกไง นี่ไงระดับ rare ก็มูดก็ rare เนี่ยพี่ชายไปเราไปเล่นนะ เดี๋ยวเอาตัววิ่งไวไปเลย อุ้ยจะ25,000แล้วผมจะได้ปลดล็อกแล้วท่านผู้ชม แต่รอบนี้ผมต้องหาสิงโต เป็นสัตว์ระดับ rainbow เลยนะ ตอนนี้สัตว์ยังน้อยหน่อยเกมยังไม่เปิดนะครับผม โยโอ้ยโอ้โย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 เลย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 อะไรก็ได้ ไปผมพุ่งชนครับสามรอบปุ้งหนึ่งรอบครับผม สองรอบครับสามรอบครับโอ้โห เป็นไงเป็นไงเฮ้ย เมื่อกี้ passive เหรอชนสองรอบติดเด้งอะไรไม่รู้ขึ้นนะ เฮ้ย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 เกือบไปแล้วโอ้โหแล้วชุกชุมนี่ไงคือ passive สัตว์ตอนนี้เราไร้ประโยชน์ตรงนี้นะฮะแล้วสิงโตอ่ะทำอะไรได้อ่ะผมว่าน่าจะโหดแหละเดี๋ยวรอพี่เลี้ยงสิงโตได้ก่อนนะน้อง อุ๊บอุ๊บ ไม่มีอะไรรองรับเลยแตกกลับบ้านเอ้ยเดี๋ยวผมจะไปปลดล็อก jungle ก่อน ตอนนี้ปลดล็อก jungle ได้ละวานอวอลหรอหุ้ยคนดูตัวเท่นะดูดิโห และในชีวิตจริงนี่คือแบบน่ากลัวมากเลยแมป อ่าฮะ5%โอ้มันมีบอกด้วยเหรอโอ้โห1%กว่าจะเจอสิงโตนี่ไงโคตรโหดหลังจากกินสัตว์จะเพิ่ม 5% speed ทุกๆการกินสัตว์10ตัว stack เรื่อยๆไม่มีจำกัดแต่ว่าจะ reset ก็ต่อเมื่อตายแล้วก็เปลี่ยนตัวโอ้ my god สิงโต ว้าวตอนที่เราอยู่ tundra เราสามารถเบรกไอ้ก้อนน้ำแข็งข้างหน้าได้และเบรก3อันเพื่อเป็นการเพิ่ม speed โอ้ the next dash วะท่านผู้ชม empower the next dash ว้าวเอาให้อิ่มก่อนลูกพ่อก่อนที่จะออกรบ yes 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 แล้วก็ fish ปลา yes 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 yeah อิ่มมารอบนี้เราจะไปบุก jungle กันนะครับหวังว่าผมจะได้ อะไรเจ๋งๆกลับบ้านนะไม่จระเข้ก็กอริลลา ผมเห็นข้างหน้าแล้วว่ามันเป็นป่าหรือเปล่า ต้องกด E อ่ะผมว่าผมกด E รัวๆแล้วนะ อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปมีขึ้นอีพี่400 jungle แล้วเยสโอ้ยมาแล้วจระเข้เฮ้ยจุ๊บปุ๊บเย่ มันบอกว่าอะไรนะกินสัตว์ที่อยู่ข้างหน้าข้างหลังหรือข้างหน้าวะรอไปก่อนนะงูอุ้ยตัวใหม่เต็มเลย มาละพี่มาแล้วน้อง ดูขยึกขยืออุ้ยเฮ้ยเสือโคร่งไงเอ้ย เดี๋ยว ให้มันพุ่งข้างหลังนะ นั่นไง กินปะ เอ้ยเดี๋ยว มันไม่กินวะอ้าว น่าจะข้างหน้าครับท่านผู้ชมโอ้โหนกทูแคนเราจะขี่ทูแคนไปทำไมอ่ะ <laughs> ใช่ไหมคนโดไม่ขี่อ่ะโอ้ไม่เอาด้วยตัวไม่โหดฮะโอ้ยงูเต็มเลยอ่ะเฮ้ยเสือโคร่งเฮ้ยกูชีเบลเฮ้ยจังหวะนี้ว้าวมันก็พุ่งไปไกลเกินแล้วพุ่งไปไหนอ่ะเฮ้ย ปุ๊บโอ้โหแล้วเกิดต่อหน้าต่อตาไงขอบคุณพระเจ้า เสียโครง โอ้โหขาดตัวเดียวว่ะ โอ้ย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 บัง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 อย่าชนกัน โอ้ โอ้ย แล้วพี่จะได้ตัวใหม่ไหมเนี่ยโอ้ทำไมเหลือแค่เนี้ยตายแต่ละรอบแขนขาหายหมดเหลือกับตัวกับหัวเนี่ย เปลี่ยนไบโอมครับพี่เปลี่ยนไบโอม โอ้ย <laughs> ตกใจหมด นึกว่าจะชนกันเหมือนไบโอมมันจะทับกันนะคือเราเปลี่ยนไบโอมอย่างตอนนี้แต่มันเป็นป่านะไบโอมกับการทับกันเหรอตอนนี้ อ๋อน่าจะบักนะครับผม อ้าวแล้วเป็นทันด้าด้วย <laughs> ทันด้าเฮ้ย อะไรเกมเนี่ยไอตัวนี้มันเกิดง่ายกว่าสิงโตอีกดูดินะผู้ชมเจอมันอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยทุกอย่างพี่เจอทุกอย่างอ่ะพี่เจอหิมะพี่เจอน้ำแข็งพี่เจอต้นไม้ในทันด้าพี่เจอหมีขาว ทันด้าตลอด every day every night โอเค jungle หายไปนะครับตอนหน้าข้างหน้าเป็นอะไรอีก jungle ปะน่าจะ jungle นะตอนนี้งู โอเคมาตอนนี้ เราต้องงูไหมจะได้เลื้อยง่ายๆหรือเปล่าความสามารถของงูคืออะไร คืออะไรไม่รู้เฮ้ยเสือ yes โอ้เสียดายคนดูแบบเวลา กูจับเสือไม่สักทีอ่ะแต่ วงเลี้ยวมันแคบเกินไปคนดูผมเมื่อกี้ผมคิดน้อยผมน่าจะกระโดดว่ะเดี๋ยวผมลองเอาตัวนี้ไปให้เต่าดูนะว่ามันแลพอเปล่าหรือไม่แลนะฮะ โอ้ยวานนาวานเลยนะมันต้องได้สิเชื่อผมดิ เฮ้เฮ้บอย No ผมเอามาลายติด Thunderstorm ไปเล่นดูนะรอบนี้ <laughs> No คือได้สัตว์มาครั้งแรกอ่ะคนดูใช่ไหมไปเก็บครั้งที่สองไม่ได้นะคืออันไหนที่เราได้ครั้งแรกเราจะได้เก็บได้มาเลี้ยงเว้ยสามารถเก็บเลี้ยงมาเลี้ยงได้เราไม่สามารถเก็บไปเลี้ยงได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าทุกตัวตอนนี้ในสุวรรณาเรามีเกือบหมดเลยนกยกเว้นสิงโตถ้าเราจับสิงโตแบบอย่างเงี้ยขึ้นเขามานิวยังไงเราก็ได้ไปเลี้ยงแน่นอนท่านผู้ชม โอเคเอามาขายก่อนแม่งั้นอ่ะ มีขาว ถ้าเราอยากเพิ่มความเร็วแบบว่าตอนนี้เอ้ยช้า เราก็กระโดดไปหาข้างหน้าเลยนะ น่าจะไวกว่าฮะตอนนี้ yes โอเค เห็นปะมันเริ่มกระโดดไกลแล้วตอนนี้ ผมก็เลยต้องหาตัวที่มันวิ่งไกลๆก่อน อ๋อปีนตัวข้างๆได้ด้วยอ๋อแกแรมได้อย่างงี้ อันนี้ยูโบ ถึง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 เว้ยถึงโอ้มาแล้วจ้า แต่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  แต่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  โอ้ย snow นี่มันต้องเพนกวินนี่หว่าน้อง อย่างไวครับ โอ้ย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 กิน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 ให้หมดกินให้หมดอ่ะมันกินไม่ได้วะถ้าโดนชนนี้ไม่คุ้มไม่แฟร์เนี่ยเฮ้ยเพนกวินจ๋า โอเคมันกินไม่ได้ผมอยากกินนะเนี่ยโอ้ยแล้วไม่อยากชนน่ะกินนะกินอ๋อเดี๋ยวเรายังอันนี้ไม่ได้ ขอละพี่ขอละพี่ 5% เลยนะจระเข้เนี่ย พี่โอ้คนดูชิปเป่งละ แล้วงูอยู่ข้างหลังผมไงเอ้ยได้ว่ะ เย้ โอ้ยทุกคนมันชายอย่างนี้เราจะไปกินตัวอื่นได้ยังไงเนี่ย โอ้ยงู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 อะไรก็ได้ตอนนี้โอเคโอเคโอเค โอ้ยงูเคมง่ายมากแสดงว่าไม่โหด พญาเสือโคร่งอ้าวแล้วชนโอ้ โอ้ชนกับเสือมันไปวิ่งท้ายตัวเสือมาเมื่อกี้อ่ะนี่ไงอ๋อพอลเบีย legend อ๋อ mythic เหรอพอวางเอ้ยตัวใหญ่โอ้ออสการ์ for real for real จระเข้ตัวเล็กจังวะทำไมไอ้ตัวนี้มันใหญ่อะ What the hell happened อ๋อ ชนสิ่งกีดขวางได้แต่ว่า cooldown 20 วิคล้ายกับกอริลลาเลยนะฮะระดับ Legendary นี่เอาไปแลกได้ไหม 10% เลยนะเราลองให้นี่ไหม เชื่อนี่ผมได้ 10% โอ้โห อ๋อมีความสามารถผลิตอาหารพวกนี้ สัตว์เลี้ยงมีความสามารถผลิตอาหาร nothing อ้าวกวางมูดขี้หมานี่มาโอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเกมนี้ก็สนุกใช้ได้เลยนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับคอนเทนต์นะตอนนี้แต่ถ้าหากใครสนใจนะครับผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับนะเดี๋ยวผมให้ลิงก์เกมแล้วก็ลิงก์ Discord นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับนะเกมนี้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วก็ไปจับสัตว์เลี้ยงมาอยากได้ตัวเลยแหละพี่อยากได้ shiny จริงจังไงนะแล้ว shiny พี่ไม่มีสักตัวไง อยากได้ shiny